สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคนอวดของ และในวันนี้นะครับผมขอพาทุกท่านมาเปลี่ยนบรรยากาศกันสักนิดนึงครับผมพาทุกท่านมาอวดของกันที่ศาลเจ้าพ่องูจงอางแถวบางขุนเทียนเรื่องราวของความขลังตำนานจะเป็นมายังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ ถ้ากล่าวถึงศาลหรือเรื่องราวที่เกี่ยวกับงูเราก็จะนึกถึงศาลเจ้าแม่งูจงอางซะเป็นส่วนใหญ่แต่น้อยคนนักที่จะรู้จักศาลเจ้าพ่องูจงอางแห่งนี้ส่วนในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และอาถรรพ์ที่เล่าขานกันต่อๆมาก็มีความน่าสนใจไม่น้อยและที่นี่มีความเกี่ยวข้องกับศาลเจ้าแม่งูจงอางและลูกอย่างไรเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันครับ และตอนนี้นะครับผมก็ได้ยืนอยู่กับพี่แอลนะครับซึ่งเป็นผู้ดูแลศาลเจ้าพ่องูจงอางแห่งนี้ครับสวัสดีพี่แอลครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เล่าประวัติความเป็นมาของศาลเจ้าพ่องูจงอางตรงนี้ให้ฟังสักนิดนึงครับ
ค่ะ ก็พ่องูก็เป็น เป็นผัวเมียกับแม่ขวัญ ท่าน
อ่า
มาเสียอยู่ที่นี่
แม่ขวัญคือศาลเจ้าแม่งูจงอาง
ศาลเจ้าแม่งูจงอาง
ที่ตรงเส้นพระรามสองนี่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ประวัติเป็นยังไงครับพี่จากที่เคยรู้กันมา
ท่านเลื้อยมาจำศีลอยู่ที่นี่ค่ะ จำศีลอยู่ที่นี่แล้วก็เสียอยู่ที่นี่
แล้วมีใครเป็นคนทราบครับว่าท่านมาจำศีลเจ้าของยังไงครับ
เจ้าของที่ค่ะ เจ๊เขาจะดันพื้นที่ แล้วก็ไปโดนตัวท่านขาดครึ่งหนึ่ง แต่ทีเนี้ยเจ๊เขาไม่รู้ เขาไปเข้าฝันเจ๊บอกว่าพ่องูพญางูจงอางนะ ให้นำร่างมาสตาฟให้หน่อย
อืม
จะได้มีผู้คนกราบไหว้
ครับ ตามความเชื่องูจงอางนั้นเป็นสัตว์ที่มีแรงอาฆาตแรงเมื่อใครได้ทำร้ายหรือฆ่าคู่ครองของมันมันจะตามล่าผู้นั้นแต่ในทางของวิทยาศาสตร์แล้วเมื่องูโตเต็มวัยภายในตัวงูจะมีต่อมฟีโรโมนที่ผลิตสารดึงดูดเพศตรงข้ามออกมาเมื่องูโดนฆ่าตายไปสารฟีโรโมนจากต่อมจะหลั่งออกมาและกระจายไปทั่วบริเวณนั้นทำให้มักจะเจองูอีกหนึ่งตัวหลังจากที่งูตัวหนึ่งตาย
พอดีเจ๊เขาก็มาค้นหาตรงนี้แหละ
อืม
ค้นหาก็เจอ
แล้วเจอจริงๆคือเจอร่างเหมือนกับที่ท่านได้ไปเข้าฝันกับเจ้าของที่เอาไว้อันนี้เป็นเรื่องเล่ามากี่ปีแล้วครับ
ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ พศสิบสามสิบสี่อยู่ช่วงนี้
พศ สองพันห้าร้อยสิบสามพี่แอลเป็นคนดูแลตรงนี้มากี่ปีแล้วครับ
ใช่ ยี่สิบแปดปี
ก็ถือว่าตั้งแต่
ค่ะเป็นศาลไม้เล็กๆค่ะ
ยุค ต้นๆ อ๋อสมัยก่อนเป็นศาลไม้ ณปัจจุบันตรงนี้มีงูอยู่ไหม
มีค่ะ อยู่ใต้นี่แหละค่ะ เพราะมันเป็นโพรงของเขา
ตรงนี้คือใต้ใต้ศาลตรงนี้
ใช่ เป็นที่โพรงของเขาเลย ที่อยู่ของเขาเลยเป็น
ออกมามั่งไหมครับ
ออกนะ แต่ก่อนออกดีมาก พอช่วงหลัง แกคงจะเห็นว่าเด็กเยอะหรือคนเยอะกลัวอย่างเงี้ย
อืมแต่ก็คือไม่มีเรื่องราวของการทำร้ายคนเกิดขึ้นใช่ไหมครับแล้วคนมาเยอะไหมครับ
เขาก็ไม่ออก ใช่ ค่ะไม่มี ก็ มาเยอะก็ช่วงใกล้หวยออก
ใกล้หวยออกก็คือช่วงวันหวยออกแล้วก็วันหยุด
ค่ะ กับวันอาทิตย์ใช่
อ่า และที่นี่เราใช้อะไรไหว้กันบ้าง
ก็มีไข่นะคะ
ไข่
เป็นไข่ เป็นไก่ แล้วแต่ลูกค้า
เคยมีคนมาขอและประสบความสำเร็จกันเยอะไหมพี่
เยอะ
ส่วนใหญ่ผมว่าไม่น่าจะพ้นเรื่องหวยแน่นอน
แล้วแต่บางคนเขามาบนไว้
โอ้แล้ววันนี้นะครับเห็นมีเครื่องไหว้เหมือนกับว่าเป็นงานใหญ่เลย
ค่ะ
อันนี้คืองานอะไรครับพี่
บวงสรวงค่ะ ทุกปี ประจำปี
เป็นงานบวงสรวงประจำปี
ค่ะ ค่ะ สี่ปีแล้วค่ะ
แล้ววันนี้ต้องกราบขอบคุณพี่แอลมากครับที่มาให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับประวัติของเจ้าพ่องูจงอางส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ
เย้ รวยไม่หยุดชุดไม่อยู่ รวยแบบไม่มีอะไรกั้น เพราะหวยเราออกรางวัลทุกวันอะหรืออะหรือ ใครอยากเป็นเศรษฐีคุณใช่ไหมอะคุณใช่ไหม เข้ามาลุ้นรางวัลเลยที่เว็บยูฟ่าแปดแปดเอส เราแจกบาทละ เก้าร้อย เพจคนอวดของขออวดผู้สนับสนุนใหม่ใจดี อยากดวงดีมีรางวัล แอดเลย
และตอนนี้นะครับก็เป็นช่วงของพิธีการเริ่มไหว้ นะครับเป็นไหว้ประจำปีใหญ่ของศาลเจ้าพ่อจงอางแห่งนี้นะครับ และตอนนี้นะครับผมยืนอยู่กับพี่
พี่เลค่ะ
ซึ่งปกติเป็นคนที่มาไหว้ศาลเจ้าพ่องูจงอางแห่งนี้ประจำเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งพี่เป็นมายังไงกันบ้างถึงได้มาที่นี่
ใช่ ก็คือพี่มีความศรัทธานะคะ ตั้งแต่ สิบ กว่าปีมาแล้ว ตั้งแต่ศาลพ่อคือยังเก่า ๆ อยู่เลย ตอนนั้นคือยังไม่ได้เป็นศาลใหญ่ อย่างเงี้ยอะค่ะ
อืม
ก็คือมาไหว้ ตอนนั้นยังไม่ค่อยมีคนรู้จักอะค่ะ ได้สักประมาณสัก ห้าหก ปีอะค่ะ ก็มี มีคนมาสร้างศาลให้ท่านน่ะค่ะ
ใครเป็นใครใครเป็นคนมาสร้างพี่พอทราบไหม
ก็น่าจะเป็นทางเขตอะค่ะ เท่าที่รู้อะนะคะ
เป็นเขตของ
บางขุนเทียน
บางขุนเทียนแล้วพี่มาขออะไรบ้างส่วนใหญ่
ก็ส่วนใหญ่มาขอเรื่องการค้าขายอะค่ะ โชคลาภ เงี้ยค่ะ
ปีถ้าถูกบ่อยไหมฮะ
บ่อยค่ะ
เคยแบบถูกเยอะสุด
ก็ แสน กว่าบาท
ครับและที่เห็นด้านหลังผมนี้นะครับคือพิธีการไหว้สัมภเวสีครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับว่าพิธีบวงสรวงกับศาลเจ้าพ่องูจงอางเนี่ยเขาทำไปเพื่ออะไรเดี๋ยวให้คุณพี่ช่วยอธิบายมานิดนึงครับ
ครับก็คือว่ามีบริษัทหนึ่งที่เขา บนไว้บอกว่าให้ได้ผลประกอบการปีหนึ่งประมาณสิบล้าน ปีนี้เขาก็ได้ตามที่กำหนดแล้วเขาก็เลยมาบวงสรวง
และทำอย่างเงี้ยมาเป็นเวลาอ่าเวลากี่ปีแล้วพี่
สี่ปีห้าปีแล้วครับผม
สี่ปีห้าปีคือจะมีพิธีใหญ่
ใช่
ปกติจะทุกทุกปีจะวันที่
ก่อนจะเข้าพรรษา
ก่อนจะเข้าพรรษา
เออวันหนึ่งสองวันเนี่ยเขาก็จะเข้ามาทำ
ก็คือพี่อยู่ตรงนี้ดูแล
ครับครับ
ตรงนี้มาพี่จะเห็นใช่ไหมขอบคุณคุณพี่มากครับ และนี่ก็เป็นอ่าหนึ่งเหตุผลนะครับว่าทำไมที่ศาลเจ้าพ่องูจงอางแห่งนี้ถึงได้มีพิธีบวงสรวงประจำปีทุกๆปีนะครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่ดูคลิปของเราจนจบวันนี้นะครับผมก็ขอให้เป็นสิริมงคลกับชีวิตของทุกท่านด้วยกันนะครับส่วนท่านใดที่ชื่นชอบคลิปของเราฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยส่วนท่านใดที่มีสถานที่จะแนะนำมีของขลังของดีคอมเมนต์บอกเรามาเราจะพาทุกท่านไปชมกันครับส่วน อี พี หน้าผมจะพาทุกท่านไปที่ไหนโปรดติดตามสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกัน อี พี หน้าสวัสดีครับ
ถ้าคุณคือคนที่ชื่นชอบ และหลงไหลในเรื่องโชคชะตา ดวง หรือศาสตร์เกี่ยวกับไพ่ทาโร่ เรายืนหนึ่ง พบกันเร็วๆนี้ในเพจ คนอวดของ เพจคนอวดของขออวดผู้สนับสนุนใหม่ใจดี อยากดวงดีมีรางวัล แอดเลย